เปิดได้สุดท้ายก็เลื่อนไปอีกจะเปิดได้ก็เลื่อนไปอีกและจะเปิดได้ก็เลื่อนไปอีกครับ
มันกลายเป็นว่าสิ่งที่ เขาห่วงอ่ะไม่ใช่พวกเรา
คือวันนี้ที่พวกเรามานะครับพวกเราไม่ได้มาเกี่ยวกับการเมืองนะครับพวกเราอยากจะของานของพวกเราคืนนะครับเพราะพวกเรานะครับจะอดตายกันอยู่แล้วนะครับอดตายจริงๆนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพวกเราแต่งตัวดูดี ไม่มีตังค์กันหรออะไรเงี้ยครับแต่จริงๆพวกเรามีพวกเราไม่มีตังค์จริงๆนะครับ คือมัน ตลอดสามเดือนมาคือพวกเราอดทนแล้วครับพวกเรามีความหวังครับความหวังของพวกเรานะครับว่าจะเปิดได้สุดท้ายก็เลื่อนไปอีกจะเปิดได้ก็เลื่อนไปอีกและจะเปิดได้ก็เลื่อนไปอีกครับผมคือพวกเราต้องการการของพวกเราคืนครับ พวกเราต้องการการของพวกเราคืนใช่ไหมทุกคน
ใช่วู้
รบกวนทุกท่านนะครับพวกเราไม่ได้เกี่ยวอีกกับการเมืองเลยนะครับพวกเราแค่อยากได้งานของพวกเราคืนนะครับพวกเราอยากสร้างความสุขอยากสร้างเสียงเพลงพวกเราอยากร้องเพลงนะครับเพราะว่าพวกเราถนัดงานพวกนี้นะครับให้เราไปทำอาชีพอื่นเราคงไม่ถนัดนะครับเราถนัดงานพวกนี้จริงๆนะครับ รบกวนทุกพี่สื่อมวลชนนะครับพวกเราไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองจริงๆนะครับพวกเราทำเพื่อพวกเราของงานพวกเราพวกเราคืนนะครับขอบคุณครับ
และอาชีพพวกเรานะครับ อาชีพนักดนตรีเป็นอาชีพแรกๆที่โดนขอให้เสียสละ
ใช่ครับ
หยุดตั้งแต่เดือนมีนาคมครับ อาชีพนักดนตรีเป็นกลุ่มแรกที่ถูกขอให้เสียสละ และอาชีพนักดนตรีเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ป่านนี้ไม่ให้เล่นเลยครับ
ถูก
เราจะให้เราไปเล่นชาติไหนครับ ชาตินี้
ถูกครับผมถูก
จะตายกันอยู่แล้วครับ
ถูกครับ ถูกวู้
สวัสดีครับผมชื่อเสี่ยวนะครับเป็นมือคีย์บอร์ดนะครับก็เล่นดนตรีมาอยู่ดีๆก็โดนพิษโควิด ไอพิษโควิดไม่เท่าไหร่ครับแต่ที่มันน่าเศร้ามากคือพิษที่เขายังไม่ให้เราเปิดเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับพี่
คือเรามีความหวังนะหรือตอนแรกเราเข้าใจว่าเดือนหนึ่งโอเคไม่มีดนตรีโอเคเราเข้าใจสองเดือนไม่มีดนตรีเราเข้าใจนะ
ครับ
แต่สามเดือนอะไม่มีดนตรีเราเข้าใจไม่ได้เพราะว่าอาชีพอื่นเขาทำงานกันหมดแล้วไง
ใช่พี่
เราเราเราเลยเข้าใจไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงเปิดเขาถึงทำงานได้ร้านหมูกระทะคนโคตรเยอะเมื่อวานไปเดินสำเพ็งมาคนโคตรเยอะ
ใช่ครับ ครับผม
เมื่อวานไปเดินตลาดอะไรคนโคตรเยอะบางคนไม่ปิดแมสด้วยบางคนไม่ปิดแมส
ใช่ครับ ครับ
อันนั้นมันน่าน่ากลัวกว่าคนที่อยู่ในร้านเราน่ากลัวอาชีพพวกเรานะอาชีพพวกเราอ่ะยังยังอยู่ห่างจากลูกค้าแบบเยอะมากนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยิ่งกว่าสองสองเมตรนะยิ่ง
ใช่ครับ
เผลอๆเป็นสี่ห้าเมตรคือมันมันอยู่อยู่ห่างมากแต่อาชีพเรากลับเป็นอาชีพกลุ่มแรกที่เราโดน
ครับ
ให้เลิกเล่น
ครับ
ไปก่อนพักโดนพักงานก่อนเลยแล้วก็เป็นอาชีพสุดท้ายนี่แหละ
ใช่ครับพี่ ครับ
ที่จะกลับมาทำงานแล้วพวกเราเลยของานของพวกเราคืนแค่นั้นเองครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับพี่พรพันธ์นะครับผม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เป็นน้องของพี่พรพันธ์
อ๋อ น้องของพี่พรพันธ์นะครับผมอ่าเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมอยากสัมภาษณ์พี่ๆนักดนตรีท่านนี้นะครับผมว่ารู้สึกยังไง อยากได้อะไรกลับคืนมาไหม หรืออยากให้คนข้างบนเขาได้ก้มมาหาเราไหม อะไรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ทางเราก็มายืนหยัดนะคะ ที่จะ อ่า ของานของเราคืนนะคะ กับทาง อ่า ผู้ใหญ่ที่นี่นะคะ ก็เผื่อเขาจะเห็นใจเรานะคะ เราก็ คือจริงๆแล้วมาน้อยกว่าที่คิดมากนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวเราก็รอดูผลกันต่อไปนะคะว่าวันนี้เขาจะว่ายังไงค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้าไปคุยมา เขาก็เห็นใจเห็นใจนักดนตรีแล้วก็เข้าใจนะคะเข้าใจในปัญหาของพวกเราทุกอย่างแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ย มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาห่วงอ่ะไม่ใช่พวกเรา แต่เป็นคนที่จะมาเที่ยว ว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็ทางร้านเนี่ยจะมีมาตรการที่ไม่ดีพอที่จะจัดการ คนที่มาเที่ยว เขาบอกว่าจริงๆอ่ะนักดนตรีควรจะให้เล่นแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าทางร้านผู้ประกอบการเนี่ยจัดการคนเที่ยวไม่ได้เราก็ยังจะไม่ได้เล่นซึ่ง วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เขาเรียกประชุม ผู้ประกอบการในกรุงเทพ เพื่อจะหารือว่าจะทำยังไง ให้เราดูแล
อ่าก็คือว่ามีมาตรการมามาเสนอเขาหรือว่าตกลงกันให้ได้เพราะว่าถ้าเขาบอกเลยว่าถ้าตกลงกันได้พวกเนี้ยเขาเปิดให้เร็ว
ลูกค้า เปิดให้เร็วได้เลย
คราวนี้ก็พวกเราก็คงจะต้องแบบว่าไปรบกวนว่าผู้ประกอบการที่เราทำงานอยู่เนี้ยช่วยมาฟังหรือว่ามาเข้าหน่อยจะได้ตกลงกันเป็นเสียงเดียวกัน
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์เนี่ยใครนะ ของของผู้ประกอบการในกรุงเทพนะคะแต่ซึ่งจากต่างจังหวัดเนี่ยไม่รวมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า มันจะใช้มาตรฐานเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเรียกผู้ประกอบการของต่างจังหวัดมาคุยอีกรอบซึ่ง อันเนี้ยเราอ่ะ มีแต่เสียกับเสีย เพราะเราต้องรอ ต้องรอให้เจ้าของร้านเราอ่ะ ตกลงกับเขาให้เรียบร้อยแล้วก็ ตกลงกับเขาให้เรียบร้อยไม่เท่าไหร่ต้องจัดการตามมาตรฐานของเขาเขาคงจะต้องไปตรวจอีกแล้วกว่าเราจะได้เล่น ค่ะ
ก็ผมผมสรุปคร่าวๆอย่างนี้ครับคือตอนนี้ ชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ย มันหารอยู่กับผู้ประกอบการด้วย
ใช่
มันกลายเป็นว่าเราเราถูกผูกผูกกับสถานประกอบการนะครับไม่รู้ว่าเขาจะตกลงยังไงซึ่งวันอาทิตย์เนี้ย เขาจะมาตกลงกับทางสบคแต่แต่ผมผมแค่รู้สึกส่วนตัวนะครับว่าผมว่าสถานประกอบการยอม เพราะว่า
เขาก็อยากเปิด
คือเปิดก่อนแต่ตอนนี้มันเหมือนกับเรากับสถานประกอบการเนี่ยคือร่างเดียวกัน แต่มันยังไม่ถูกพ่วงเข้าหากันซึ่งจริงๆมันต้องพ่วงเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมผมแอบเชื่อว่าสถานประกอบการยอมถ้าสถานประกอบการยอมเนี่ย เราจะได้เปิดกันเร็วมาก แต่แต่ผมก็ขอพูดว่าถ้าถ้าเกิดทีมงานเราทุกคนแบบทำอะไรไม่ไม่ถูกใจนักดนตรีทุกคนก็อาจจะต้องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่ว่าเราก็พยายามเพื่อนักดนตรีทุกคนทุกแขนงทุกสาขาอาชีพทุกทั้งโฟล์กทั้งผับทั้งร้านอาหารนะครับพยายามให้ทุกคนได้กันหมดแต่คราวนี้ผมก็ยังมอง เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าจริงๆต้องขอบคุณนักดนตรีทุกคนที่มากันวันนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ก้าวออกมาเลยครับ ผมมั่นใจว่าหนึ่งเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่า แต่ตอนนี้ เรามีลุ้นแล้วว่าถ้าสถานประกอบการเขาตกลงร่วมมือจะ New Normal เปลี่ยนทุกอย่างเป็นแบบใหม่ เราจะเร็วขึ้นครับต้องต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ที่มาช่วยกัน จุดจุดไม้ขีดไม่งั้นถ้าไม่จุดนะครับ เราจะถูกเงียบหายไปเลย ขอบคุณทุกคนจริงๆไม่ไม่
ก็ รบกวนรบกวนทุกคนนะครับแจ้งผู้ประกอบการนะเพราะว่าวันอย่างวันนี้ผมชวนมานะแต่ว่าให้
ไม่มีใครมา
ปฏิเสธเลยเพราะว่าเขาจะกลัวว่าเหมือนเขามาปุ๊บแล้วเขาดูเป็นแบบว่าเขาเป็นศัตรูซึ่งจริงบอกเลยว่าทางเนี้ย
ไม่ใช่เลย
ทางเนี้ยน่ารักแล้วเขาพร้อมที่จะแบบว่า
รับฟังทุกอย่าง
ได้รับฟังแล้ว ออกบทให้มันตรงกัน เขาจะได้เร็ว
คือเพราะจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่เที่ยวเขาเลยไม่เข้าใจว่าเราอ่ะทำงานยังไงเราอยู่ยังไงเราได้ตังค์เท่าไหร่เราเล่นทีละกี่นาทีเขาไม่รู้เลย ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาคุยเราชี้แจงไปเขาจะเข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้เขาจะได้ออก นโยบายออกมาตรการออกมาได้ว่าจะให้ทำยังไงเพราะทีนี้เพราะถ้าเกิดไม่เข้ามาอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าเราก็ต้องโดนลอยแพอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ เราต้องไปกดดันผู้ประกอบการของเรา ไปถามเขาว่าเอายังไงวันอาทิตย์จะเข้ามามีใครเข้ามาบ้างเขาอะต้องไปต้องไปคุยกัน แล้วถ้าเกิดต้องการเราเราก็จะมาอีก
ขอฝากฝากไว้อีกเรื่องนึงครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้ดูรุนแรงไปหรือเปล่า แต่สมมุติว่าถ้าหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยครับ เรายังไม่รู้เรื่องเหมือนตอนนี้ที่ที่ทุกคนเรารอเนี่ย เราอาจจะต้องพึ่งทุกคนอีก เราอาจจะต้องเยอะกว่านี้เพื่อพลังงานบางอย่างก็ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้พร้อมอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ อยากให้มาอยู่
เพราะว่าเขา
ถ้าหนึ่งกรกฎาคมไม่มีผล
ใช่เพราะเขาบอกว่าหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเขาอาจจะทำบางอย่างให้แต่ว่าไม่ทั้งหมด ซึ่งเราเข้าใจว่า ไม่ทั้งหมดเนี่ยคือเราต้องมีส่วนบางส่วนต้องล้มหายใจจากไป ซึ่งเราจะไม่ไหวกันแล้วเข้าใจเข้าใจมากๆ
แล้วตอนนี้เขาให้ไทม์ไลน์แล้วก็คือหนึ่งกับสิบห้า สองอันนี้
บางคนเชื่อว่าไม่ไหว
แล้วก็เรื่องนะครับก็เมื่อกี้ ชี้แจงทุกคนก่อน เอ่อมีเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังขึ้นมาด้วยแล้วเราทุกคนก็ก็นำเสนอไปว่าถ้าแม้ว่า ไออาชีพของพวกเราอะครับมันไม่ได้ถูกกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้งเนี่ย เขาจะต้องเยียวยาให้เรา เป็นพิเศษ เฉพาะกลุ่มพวกเรา แต่ถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามพูดตามบอกเลยหนึ่งกรกฎาคมก็อาจจะต้องมีแผน บี ครับ
การเยียวยาอะไร
ซึ่งซึ่งเราพูดกันไปแล้วพูดบอกเขาไปแล้วว่าถ้า
ค่ะกำลัง
นักดนตรียังเป็นความเสี่ยงหมายถึงว่าเสี่ยงเพื่อจะให้คนที่ คนลูกค้าที่เมาเหล้ามารวมตัวมาอะไรกันนะครับ ก็คือ ใช่เขาบอกว่าเราเราจริงๆเรานะอาชีพนักดนตรีไม่ใช่ปัญหาแต่ที่ปัญหาคือเหมือนกับ เอ่อคนที่จะมาใช้บริการมากกว่า เขากลัวเรื่องตรงนั้นมากกว่า ถึงขนาดแบบว่าเหมือนเขาเขาคุยยับยับมาว่าอาจจะมีแบบการห้ามเต้นรำไปก่อนในช่วงนี้เพราะว่าการเต้นรำมันเหมือนมันเหมือนการสัมผัสกันโดยตรงใกล้ชิดกันโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเขาก็พูดมาแต่คราวนี้มันกลายเป็นว่า
ใกล้ชิด
ก็อย่างที่ทุกคนบอกครับ วันอาทิตย์นี้ สถานประกอบการ เป็นร่างเดียวกับเราถ้าเขาเห็นด้วยกับการเป็น New Normal เขาจะปรับเปลี่ยนรูปแบบ หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ เรากับเขาก็จะได้เร็วขึ้น วันนี้ก็ทำเต็มที่กันแล้วครับทุกคน
ครับ
ก็วันนี้เราคุยทุกทุกเขาเรียกว่าทุกมิติของนักดนตรีเลยนะจริงๆเราพยายามแบบเค้นทุกสิ่งอย่างแล้วก็
พี่หนึ่งพี่ พี่หนึ่งพี่พี่หนึ่ง
มันดีที่เขาเขารับฟังแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างเข้าใจและเราก็เข้าใจเขามากขึ้นด้วยอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเนี่ยแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าผู้ประกอบการเราไม่ไม่ไหวตัวเร็วเราก็จะไม่ได้งาน
พี่พี่หนึ่ง
คืนครับ
มี อย่างอย่างอย่างให้เราไปคุยผู้ประกอบการเนี่ยมีแบบเป็นหนังสืออะไรให้เราไหม
เอ่อที่ขึ้นไปมีหนังสือให้เขาหรือเปล่า
ไม่ไม่เราเราจะมีหนังสือให้ผู้ประกอบการไหมก็เชิญ
มีหนังสือผู้ประกอบการไหมเหรอ
ยังเขาอยากให้ผู้ประกอบการเข้าผู้ประกอบการเข้ามาคุยเลย
จริงๆอ่ะเขาเมื่อกี้ที่ถามบอกว่าคือทาง ทางศูนย์เนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะมีมาตรการไปเสนอนะจริงๆเขาอยากให้ผู้ประกอบการอ่ะไปเสนอเขา
ใช่เอามาตรการมาคุยกับเขา
มาคุยกับเขาว่าจะทำยังไงได้บ้างเพราะอย่างที่บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเราเที่ยวกันยังไงเราอยู่กันยังไงเราทำอะไรกันเขาไม่เคยเที่ยวเขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นทางผู้ประกอบการเนี่ยต้องประชุมกันแล้วก็เหมือนอย่างเราทำตอนนี้คือเราทำถูก แล้วเราทำก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปกดดันผู้ประกอบการเราว่าขอเร็วๆเพราะงั้นเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน ทุกคนอยากไปทำงานกิจการก็อยากเปิด อืม
ประชุมที่นี่ใช่ไหม
ใช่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  อย่างสมมติว่าใครอยู่ในเขตกรุงเทพแบบวันอาทิตย์เนี่ยรีบมาก่อนเลย
ไปบอกไปบอกร้านตอนนี้คือเราไม่มีข้อมูลว่าที่ที่วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยใครจะมา แล้วใครมาบ้างแล้วใครเป็นแกนนำในการนำมาใครใครรวบรวมคือ
คือเมื่อจากเมื่อกี้ที่เขาบอกเขากลายเป็นว่าเขาต้องให้คนไปตามมา เออซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะต้องไปตามอ่ะจริงๆมันน่าจะพร้อมใจเข้ามาคุย
จริงๆเหมือนเราถ้าเราไม่มาเนี่ย เราก็อีกนานเลยนะ
เราไม่มีตัวตนเลยอ่ะ
จริงๆเออคือคือดีใจที่วันนี้เราเราเราได้ทุกคนมา แล้วก็เออ
ช่องห้า
อ๋อ อ่าพี่ติ๊กพี่ติ๊กทำทำแคมเปญใช่ไหมคะเยียวยานักดนตรีนะคะสำหรับช่องห้าที่หลายเออบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วว่า อยากจะแบบให้นักดนตรีไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นรู้สึกว่าจะแบบได้ครั้งละห้าพัน
ใช่
วงละห้าพัน
วงละห้าพัน
ก็เผื่อแบบใครที่เดือดร้อนฉุกเฉินจริงๆซ้อมเลยครับลงชื่อ
ก็ลงลงชื่อ ลงชื่อไว้เลย
ลงชื่อสมัครอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ที่พี่โน้ตบอกว่าเรื่องลงทะเบียนนักดนตรีในในอนาคตเราอาจจะต้องทำอะไรบางอย่าง
ก็อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวระยะยาวกันอีกที
เดี๋ยวไปนี้ต่อไปต่อไปต่อไปก็อาจจะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอะโดนแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้วแต่เราไม่เคย ลุกขึ้นมาพูดอะไรเลยไม่รู้ว่าเราแบบอาจจะ เหมือนแบบเราเข้าใจเข้าใจทุกคนแล้วเราก็ไม่อยากจะทำอะไรเออตามน้ำไปโอเคยังไงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดกับเราขึ้นบ่อยเกินไปแล้วแล้วก็รอบเนี้ยคือหนักหนาสุดๆเพราะฉะนั้นในอนาคตอาจจะต้องมีการลงทะเบียนนักดนตรีเพื่อว่า เราจะเหมือนแบบ <coughs> จะได้ตามง่ายว่าเราวันนี้เขาถามเราเราตอบไม่ได้ คือเรามีกันกี่คน เขา
เขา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 อยากแยกประเภทเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าไอ้ที่ไปอยู่ร้านอาหารน่ะเท่าไหร่ไป
ไม่ใช่ทั้งหมด
โอ้
อยู่ที่ผับเท่าไหร่ไปอยู่ร้านเหล้าเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าอันไหน
เขาไม่รู้เลยเขาไม่รู้เลยว่าเรามีจำนวนเยอะ
คำถามกว้างจังเลย
คือคนที่ตัดสินเราจริงๆคือ
มากน้อยเท่าไหร่
คำถามกว้างจังเลย
เหมือนคุณหมออ่ะอ่าเพราะเขาจะดูแลเรื่องเขาเรียกว่าสุขอนามัยอืมซึ่งเขาไม่รู้ข้อมูลพวกนี้เลยเนี่ยเราก็ต้องมานั่งให้เขา
แล้วเขาไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านักดนตรีเล่นที่ไหนบ้าง
จริงๆอย่างเคสของวันนี้อย่างงานบวชอย่างเงี้ยก็จริงๆเปิดได้เลยเขาก็บอกว่าอ้าวจริงๆมันเล่นได้แล้วนี่
ก็ งานบวชก็ยังไม่ได้
เออ
อ่ะอันนี้ก็คือเนี่ย มันทุกคนคือเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจผิด
เวลาเขาไม่รู้เขาก็ตีเหมารวม
อ่า นั่นแหละ แต่ว่าคือเขาอาจจะบอกว่าอาจจะมีครั้งที่สองที่สาม ที่สี่
คือมันอย่างนี้ครับถ้าตรงๆครับ ผมมองว่าวันนี้แม้ว่าเราจะแม้ว่าเราจะรุนแรงนะแม้ว่าเราจะลบกันนะ เขาก็แค่รับเรื่องอยู่ดีเพราะว่าที่ผ่านเดี๋ยวเขาจะต้องยังไงเขาต้องไปคุยกับคณะทางผู้ใหญ่ด้วยด้วยระบบของของที่มันเป็นแบบนี้ครับ
ผู้ประกอบการ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยคือ คือเรามาจุดไม้ขีดร่วมร่วมกันเพราะถ้าไม่จุดไม้ขีดเมื่อวานกับวันนี้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องของเราเนี่ยไม่รู้ว่าสิงหาได้ทำงานหรือเปล่า ผมดูทรงอย่างนี้แล้วเพราะว่าแล้วที่ผมมามาครั้งเนี้ยเพราะผมรู้สึกอย่างนี้ว่าถ้าเราไม่ออกมาเนี่ย
ใช่
ผมไม่รู้ว่าสิงหาจะได้ทำงานหรือเปล่า พอเข้าสาร เปิดสิงหาครับเรียบร้อยถนนข้าวสาร นี่คือเรื่องจริง จากกาดในผับจากอะไรจากรุ่นน้องผมคือเขาสั่งมาแล้วว่าในในถนนข้าวสารคือเปิดสิงหาแล้วสมมุติว่าสิงหาเราไม่ได้เปิดอีก แต่ว่าวันนี้เรามาจุดเขาแล้วเรามาจี้เขาแล้วว่า เขาต้องรีบแล้ว นี่คือจริงนี่คือจุดประสงค์หลักของของทุกคนที่ที่มาวันนี้ครับ ก็ถือว่าจริงๆสิ่งที่พวกเราทำทุกคนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่มากันเลยเนี่ย ไร้ความหมายแน่ๆครับ ก็ประมาณนี้สำหรับผม
ก็ถ้ามีครั้งหน้าก็มามาช่วยกันอีกนะ
ครับ
อ่ะอยากทำให้ทำแคมเปญหนึ่ง เราทำแบบเนี้ย ปัญหาของเราอ่ะหน้าเฟซเราถือถ่ายรูปนะคะเราติดแฮชแท็ก เรา เราเราเราอยากได้อาชีพของเราคืนติดแฮชแท็ก เราอยากได้อาชีพของเราคืน ให้มันเป็นไวรัลทำทำทุกคนแล้วก็ให้มันไอ้นี่ออกไปให้กระจายออกไป หน้าเฟซตัวเองถือ เราอยากได้อาชีพเราคืน ติดแฮชแท็กค่ะ เพื่อว่าเอ่อคนที่รับผิดชอบอาจจะแบบเป็นเรื่อง อ่าเข้ามาคุยเรื่อง เป็นเจ้าของกิจการเอ่ยหรือว่าทางเขตทางจังหวัดอะไรเอ่ยเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีปัญหานะมันเป็นปัญหาเราทุกคนลำบากเราเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆอ่ะ แต่คือเราอ่ะเป็นประเภทแบบนักดนตรีมันปากหนักอ่ะมันเหมือนแบบมันไม่พูดอ่ะ จะตายห่าแล้วแต่ว่าแบบกูก็แบบเออกูอยู่ได้กูอยู่ได้อะไรเงี้ย แต่มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าเออเนี่ย ขอบคุณมากเลยวันนี้ที่ทุกคนมานะคะเราแบบรู้สึกดีใจถึงอาจจะแบบไม่มากเท่าที่คิดแต่ว่าอย่างน้อยเราได้เริ่มอะไร บางอย่างเป็นครั้งแรก
จุดจุดประสงค์หลักจุดประสงค์หลักเพราะถ้าไม่ไม่มีสองวันนี้คือ ยาวแน่ๆเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรของเราเลยเขาไม่รู้ความเป็นอยู่เขาไม่รู้วิธี
เขาไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าเรามีประเภทแบ่งแยกด้วยว่าเราเล่นผับเล่นร้านอาหาร
ไม่ เราเล่นยังไงกี่ชั่วโมงได้ตังค์เท่าไหร่ตังค์เนี่ยใช้เอาไปทำอะไรบ้างเครื่องดนตรีเราแพงมากน้อยขนาดไหนเปลี่ยนส่งเปลี่ยนสายเขาไม่รู้เรื่อง จริงๆ เขาก็นึกว่าเราแบบเราเราดูสบายไงเราดูแบบเฮ้ยแบบคูลๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันอย่างนั้นไหมล่ะ <laughs> เราก็รู้กันอยู่เนาะเออวันนี้ก็ได้ได้พูดทุกอย่างเท่าที่แบบอยู่ในใจเพื่อจะให้ทางส่วนกลางเนี่ยเขารับรู้ว่ามันไม่ได้ดูดีอย่างที่เขาคิด เราไม่ได้แบบสบายเราแบกความเสี่ยงมากมายเราอาจจะถูกโดนไล่ออกวันไหนก็ได้เพราะว่าเราเป็นงานฟรีแลนซ์ วันนี้เขาจะปลดเราแล้วเอาวงอื่นมาเล่นก็ได้มันไม่มีความแน่นอนอะไรเลยในชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
จุดเปลี่ยน
เราต้องติดตามยังไงไปกดดันคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะไปกดดันผู้ประกอบการของตัวเอง ว่า ใครมาประชุม เขาประชุมเรื่องอะไร แล้วประชุมเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเอ่อมาตรการที่เขาออกมาเนี่ยรับได้ไหมแล้วแจ้งพวกเราด้วยว่า มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเมื่อไหร่ เส้นตายอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องไปยืมเงินใครเราจะต้องขายอะไรอีกไหมอ่ะ เอออันนี้คือสำคัญมากเพราะเราเราไม่รู้เราไม่รู้เส้นของเราเลยว่าเราจะต้องรับผิดชอบชีวิตของเราแบบนี้ไปเมื่อไหร่หรือว่าเราจะต้องเลิกเล่นไปเลย อันนี้คืออย่างที่แย่ที่สุด ค่ะไงวันนี้ขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝากแฮชแท็กของเราด้วยนะคะทำแคมเปญให้นิดนึงแล้วก็ให้กระจายออกไปชวนเพื่อนๆทำ นะ โอเคขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะก็ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้วันนี้เราทำเต็มที่เราเป็นตัวแทนของทุกคนเป็นตัวแทนอาชีพของเราเป็นครั้งแรกที่เรา
ครับ
เป็นเป็นเอ่อเป็นตัวแทนอาชีพของเราที่เป็นครั้งแรกที่เราได้ได้เคลื่อนไหวนะคะ
ครับ
ได้ทำในสิ่งที่เอ่อนักดนตรีไม่เคยทำเลยซึ่งแบบว่าคือเรียกร้องสิทธิ์ของอาชีพของเราเองทั้งนั้นที่แบบว่าเราโดนแบบนี้มาหลายครั้งมากๆนะคะ
ใช่พี่ ครับ
ก็ครั้งนี้ได้เป็นก้าวแรกแล้วก็เป็นก้าวที่อบอุ่นมากขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มามาใกล้มาไกลมาลำบากอันนี้คือเราเข้าใจมากว่าว่าวันนี้คือทุกคนแบบ <laughs> คือทุกคนเออคือโอ้ดีใจขนาดนี้มือสั่นเลยนะคะ
กล้องจะหลุด ฉันดีใจมือสั่นครับมือสั่นแล้ว
<laughs> เออดีใจมากที่ทุกคนมานะคะแล้วก็การตอบรับเนี่ยก็โอเคมากๆซึ่งคาดว่า จะได้ข่าวดีเร็วๆนี้
ขอบคุณครับ
อยากได้ข่าวดีมากเลยเพราะว่าเราเองเราก็อดทนกันมานานเนาะ
ครับ
เราจะได้แบบลืมตาอ้าปากกันอีกครั้งสักทีนะคะเวทีจะกลับมาเป็นของเราอีกครั้งค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ครับพี่ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่มากครับที่เป็นกระบอกเสียงให้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่คืออ่าศิลปินของเราทั้งหมดนะครับผมที่อยู่ข้างหลังเรานะครับเนี่ยฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อย่าลืมนะครับผมขอบคุณมากครับ